ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Culture Club แหล่งรวมข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับคนรักรถอย่างคุณ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถกระบะสุดล้ำแห่งอนาคตที่หลายคนรอคอยกันมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Toyota Hilux Travo 2026 การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของตำนานกระบะจาก Toyota ที่ผสานพลังแข็งแกร่งและเทคโนโลยีแห่งอนาคตเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ชื่อ Hilux คือสัญลักษณ์ของความทนทานความน่าเชื่อถือและสมรรถนะที่เหนือชั้นและในปี 2026 นี้โตโยต้าได้ยกระดับขึ้นอีกขั้นกับ Hilux Travo ที่ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะใช้งาน แต่คือไลฟ์สไตล์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบผจญภัยใช้ชีวิตแบบ active และต้องการความหรูหราในเวลาเดียวกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hilux Travo 2026 มาพร้อมกระจังหน้าใหม่ทรงดุดัน โคมไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์เฉียบคมและฝากระโปรงหน้าที่บึกบึนให้อารมณ์ทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น ตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน แต่ยังคงบุคลิกของรถกระบะออฟโรดไว้ครบถ้วน ด้านข้างของตัวรถดูโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอย 20 นิ้ว และความสูงจากพื้นแบบพร้อมลุยทุกสภาพถนน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่และฝากระบะรูปทรงทันสมัย แข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าจัดเต็มขุมพลังให้เลือกหลายแบบ โดยรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังประมาณ 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร และรุ่นที่เป็นไฮไลท์คือรุ่นไฮบริดใหม่ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังแรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง 20% ระบบไฮบริดใหม่นี้ตอบสนองได้รวดเร็ว ให้แรงบิดทันใจและลดการปล่อยคาร์บอนโตโยต้ายังติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ที่ช่วยให้การขับขี่มั่นคงทั้งในเมืองและบนเส้นทางทุรกันดาร ภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo 2026 หรูหราราวกับอยู่ใน SUV ระดับพรีเมียมวัสดุตกแต่งนุ่มพิเศษเบาะออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วมาพร้อมระบบ Toyota Smart Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงและอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA หน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบและไฟ ambient light สร้างบรรยากาศสุดล้ำยุคส่วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 2 โซนและหลังคาซันรูฟพาโนรามาเพิ่มความหรูหราและโปร่งสบาย พื้นที่เบาะหลังถูกออกแบบให้กว้างขวาง เหมาะกับการเดินทางของครอบครัวหรือทริปไกลๆ ด้านความปลอดภัยก็ยังคงมาตรฐานระดับสูงจากโตโยต้ามาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ที่มีทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา Hilux Travo ยังมาพร้อมระบบจัดการสัมภาระอัจฉริยะ ช่องเสียบไฟฟ้าที่กระบะท้ายและอุปกรณ์เสริมสำหรับการตั้งแคมป์หรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบใช้ชีวิตนอกเมือง ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ 1.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจแตะระดับ 1.7 ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดพรีเมียม โดยโตโยต้าเตรียมวางจำหน่ายทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยออสเตรเลียและตะวันออกกลาง Toyota Hilux Travo 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคืออนาคตของความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่รวมอยู่ในคันเดียว นี่คือมาตรฐานใหม่ของวงการกระบะระดับโลก แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่นี้ มันคือความลงตัวระหว่างพลังและความหรูที่คุณรอคอยหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราได้เลยแล้วอย่าลืมกดติดตาม Car Culture Club เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นจากทั่วโลก นี่คือ Car Culture Club ที่ซึ่งนวัตกรรมและความหลงใหลในรถยนต์มาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แบบ